อี พี สอง วิชาตัวเด็ก
ค่ะ และนี่ก็คือคลิปที่สองนะคะ คลิปสอนการบ้านวิชาตัวเด็กค่ะ เปิดมาก็เป็นหน้าที่ ยี่สิบสาม แล้วนะคะ เราจะเรียนกันเรื่องหนูช่วยเหลือตนเองได้อย่างไรค่ะ อ่านโจทย์ตามครูอุ้มนะคะ เขียนคำตามรอยปะและเขียนวงกลมล้อมรอบภาพสิ่งต่างๆ ให้สัมพันธ์กับเด็กค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเขียนคำตามรอยปะกันก่อนนะคะ คำว่า ตอ ตอแองอแตงไม่เอกแต่ง ตออัวตัวค่ะ คำว่าแต่งตัวนะคะ เขียนตามรอยปะก่อนนะคะ เราจะเริ่มจากที่สระแอค่ะ ตอเต่าค่ะ งองูค่ะ ไม้เอกค่ะ แล้วก็ตอเต่าค่ะ วอแหวนค่ะ ไม้หันอากาศค่ะ อ่ามาดูข้างล่างค่ะ อันต่อไปค่ะ รออะบอรับ ปอรออะปะ ทออานอทาน ออาอา หออารอหารนะคะ รับประทานอาหารค่ะ เดี๋ยวเรามาเขียนตามรอยปะกันก่อนนะคะ แล้วก็ปอปลาค่ะ รอเรือ สระอะ ทอทหาร สระอา นอหนู ออ่าง สระอา หอหีบ สระอา แล้วก็สุดท้ายรอเรือค่ะ เดี๋ยวเรากลับไปดูข้อแรกนะคะ เพราะว่าเขียนตามรอยปะเสร็จแล้วเขาให้เราวงกลมล้อมรอบภาพสิ่งต่างๆให้สัมพันธ์กับเด็กค่ะ อันนี้เป็นเด็กผู้หญิงนะคะ เขาบอกว่า คำว่าอะไรคะที่อุ้มสอนเขียนรอยปะไปตามรอยปะไปคำว่าแต่งตัว เด็กๆคิดว่าเด็กผู้หญิงต้องใส่เสื้อแบบนี้ไหมคะ อันนี้ไม่ใช่นะคะ คือเสื้อของคุณแม่หรือของคุณยายนั่นเอง อันนี้ใช่ไหมคะ ใช่เด็กๆก็วงกลมค่ะ เด็กผู้หญิงคนนี้ใส่เนคไทไหมคะ ไม่ใส่นะคะลูก ต่อไปค่ะ กระโปรงใช่ไหมคะ ใช่ แล้วก็วงกลมนะคะ ต่อไปมาดูข้อด้านล่างคำว่ารับประทานอาหาร เด็กๆคิดว่าใช้อุปกรณ์อะไรบ้างในการรับประทานอาหารคะ หม้อไหมคะอ่าไม่ใช่นะลูก เพราะว่าหม้อใช้ในการประกอบอาหารนะคะ ช้อนใช่ไหมคะ ใช่ เด็กๆก็วงกลมนะคะ ต่อไปค่ะ ตะหลิวใช่ไหมคะ ไม่ใช่นะคะ ลูก เพราะว่าเอาใช้ในการประกอบอาหารนะคะ ส้อมค่ะ ใช่ไหมคะ ใช่ เด็กๆก็วงกลมนะคะ ง่ายไหมคะ เสร็จแล้วเปิดหน้าต่อไปค่ะ ค่ะ เปิดมาก็เป็นหน้าที่ ยี่สิบสี่ นะคะ เราจะเรียนกันในเรื่อง เก็บของเข้าที่ค่ะ อ่านโจทย์ตามครูอุ้มนะคะ ระบายสีภาพสิ่งของให้สัมพันธ์กับสถานที่เก็บค่ะ มาดูรูปนะคะ รูปนี้เขาเก็บอะไรใส่แก้วคะ แปรงสีฟันค่ะ เด็กๆต้องระบายสีดินสอไม้บรรทัด หรือว่าแปรงสีฟันคะ ใช่แล้วค่ะ เด็กๆต้องระบายสีที่รูปแปรงสีฟันนะคะ ระบายให้สวยงามด้วยนะลูก ต่อไปข้อต่อไปค่ะ เด็กผู้ชายคนนี้เขากำลังทำอะไรคะ เก็บอะไรอยู่ลูก เก็บไม้บล็อกนะคะ แล้วเด็กๆต้องระบายสีให้สัมพันธ์กับสถานที่เก็บก็คือใช่จิ๊กจิ๊กซอว์ไหมคะ ที่เด็กผู้ชายคนนี้กำลังเก็บไม่ใช่นะคะ ตุ๊กตาใช่ไหมคะ ไม่ใช่ค่ะ ไม้บล็อกใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ เด็กๆก็ระบายสีที่รูปไม้บล็อกนะคะ เก็บลงกล่องนะคะ แล้วมาดูรูปต่อไปค่ะ เด็กผู้หญิงคนนี้เขากำลังทำอะไรอยู่คะ เลี้ยงหนังสือการ์ตูนหรือหนังสือนิทานนะคะ เด็กๆก็ต้องมาดูว่าเด็กๆต้องระบายสีภาพไหนนะคะ ภาพรถหรือเปล่าคะ เด็กผู้หญิงคนนี้กำลังเก็บรถเข้าชั้นไหมคะ ไม่ใช่ก็ไม่ต้องระบายนะคะ หรือว่ากระเป๋าคะ ใช่ไหมคะ ไม่ใช่นะคะ และสุดท้ายก็คืออะไรคะ หนังสือนิทานเรื่องไดโนเสาร์ใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ เด็กๆก็ระบายสีที่รูปไดโนเสาร์ หนังสือนิทานไดโนเสาร์ด้วยนะคะ เสร็จแล้วเปิดหน้าต่อไปค่ะ ค่ะ เปิดมาก็เป็นหน้าที่ ยี่สิบห้า นะคะ เราจะเรียนกันในเรื่องเด็กดีมีระเบียบควรปฏิบัติตนอย่างไรค่ะ โจทย์เขาบอกว่าเขียนเครื่องหมายถูกในวงกลมของภาพที่ควรปฏิบัติค่ะ มาดูรูปที่หนึ่งนะคะ เด็กผู้ชายเมื่อตื่นนอนแล้วเขาทำไมคะ พับผ้าห่มนั่นเองค่ะ หรือว่าเก็บที่นอนนะคะ ควรปฏิบัติไหมคะ ควร เด็กๆก็เขียนเครื่องหมายถูกค่ะ ต่อไปมาดูภาพที่สองค่ะ ตื่นแล้วลุกหนีจากผ้าห่มที่นอนเลยควรปฏิบัติไหมคะ ไม่ควรนะคะ ก็ไม่ต้องเขียนเครื่องหมายถูกค่ะ มาดูภาพต่อไปค่ะ เข้าแถวรับประทะรับอาหารกลางวันจากแม่ครัว ควรปฏิบัติไหมคะ ควรนะคะ ก็ขีดเครื่องหมายถูกค่ะ ต่อไปค่ะ ภาพต่อไปทำไมคะ แย่งกันรับอาหารกลางวันจากแม่ครัวเลยควรไหมคะ ไม่ควรเด็กๆก็ไม่ต้องระบาย เออไม่ต้องขีดเครื่องหมายถูกนะคะ ต่อไปค่ะ แย่งงานจากที่คุณครูแจกเลย ควรปฏิบัติไหมคะ ไม่ควรใช่ไหมคะ และรูปสุดท้ายทำไมคะ เข้าแถวและยกมือไหว้คุณครูเมื่อรับของจากคุณครู ควรปฏิบัติไหมคะ ควรนะคะ เด็กๆก็ขีดเครื่องหมายถูกเลยค่ะ ง่ายไหมคะ การบ้านวิชาตัวเด็กง่ายใช่ไหมคะ ต่อไปไปดูคลิปสอนทำใบงานศิลปะสร้างสรรค์กันค่ะ